สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่เรื่องเด่นวันนี้ค่ะ Pick A Card ดวงรายวันประจำวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ วันนี้เรามีไพ่เลือกทั้งหมด สาม กองค่ะ กองที่ หนึ่ง กองที่ สอง และกองที่ สาม ค่ะ การทำนายนี้เป็นการทำนายโดยภาพรวมนะคะ ไม่ได้เจาะจงดวงใครเป็นพิเศษ ดังนั้นจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง ก็อย่าว่ากันค่ะ ขอให้ฟังไว้เป็นแนวทางเฉยๆนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดติดตาม ฝากกดกระดิ่ง แล้วฝากกดแชร์เป็นวิทยาทานค่ะ เอาละค่ะ ตั้งจิตเป็นสมาธิเลือกไพ่ดึงดูดใจคุณมากที่สุด จากนั้นเรามาฟังคำทำนายไปพร้อมๆกันค่ะ สำหรับคนที่เลือกไพ่ในกองที่หนึ่งนะคะ คุณได้ไพ่ Lover ค่ะ สองดาบค่ะ หนึ่งถ้วยค่ะ The Chariot ค่ะ แล้วก็ไพ่หกเหรียญนะคะ วันนี้เรื่องการเจรจานะ เป็นสิ่งที่สำคัญมากสำหรับคนที่เลือกไพ่ในกองที่หนึ่งนะคะ จะสำเร็จหรือไม่สำเร็จ จะดีหรือไม่ดี จะแบบว่าได้เดินหน้าต่อหรือยังไงเนี่ย อยู่ที่การเจรจาอย่างเดียวเลยนะคะ วันนี้คำพูดค่อนข้างมีผลพอสมควรเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าเกิดสถานการณ์อะไรเนี่ย ก็ขอให้รักษาเรื่องของคำพูดเรื่องของวาจาเอาไว้นะคะ รวมถึงในวันนี้เนี่ยอาจจะเป็นวันที่คุณกำลังมีความมีการเตรียมความพร้อมอะไรบางสิ่งบางอย่างในการเริ่มต้นอะไรใหม่ เช่นบางคนอาจจะย้ายงาน หรือบางคนอาจจะเปลี่ยนสถานที่ทำงานนะคะ หรือว่าบางคนอาจจะพรุ่งนี้มีภารกิจสำคัญนะ วันนี้ก็อาจจะต้องแบบเตรียมความพร้อม เช่นสำรวจเส้นทาง ดูเวลานัด หรือว่าดูหัวข้อ หรือว่าดูสิ่งที่พรุ่งนี้ต้อง เอ่อ พรุ่งนี้นี่เป็นเรื่องสำคัญที่จะต้องทำ รวมถึงนะคะ ต้องระมัดระวังเรื่องของปัญหาสายตา อาการเกี่ยวกับคอบ่าไหล่ อาจจะอาจจะเป็นจากภาวะเหมือนกับคล้ายๆว่าพลังงานขึ้นมาลักษณะเหมือนกับว่า อาจจะเกิดจากความตึง หรือบางทีมีมีบางคนนอนตกหมอนในวันนี้นะคะ ให้ระมัดระวังให้ดี แล้วก็ถ้าดูจากพลังงานนะคะในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมามีใครไปทำบุญที่ไหนมาเดินทางไปทำบุญอะไรมา กุศลที่ทำไปได้รับนะคะ แล้วก็มีเกณฑ์ที่เหมือนกับจะคำอธิษฐานนะคะ จะเป็นจริงหรือว่าลักษณะเหมือนกับได้รับพรได้รับพลังงานดีๆ กลับคืนมาค่ะ พลังงานถัดมาจะบ่งบอกถึงว่าสำหรับในวันนี้นะคะ พลังของไพ่ขึ้นมาเกี่ยวกับในเรื่องของเอ่อคนที่มีเกณฑ์การเดินทางวันนี้นะ ก็ขอให้เช็คในเรื่องของเวลาให้ดีดูสถานการณ์และสภาพอากาศดีๆระหว่างทางอาจจะมีฝนหรืออาจจะร้อนก็ได้นะคะ ก็ขอให้เตรียมความพร้อมเตรียมตัวแบบเดินทางแต่เนิ่นๆอย่าเพิ่งแบบอย่าอย่าฉุกละหุกหรือว่า รีบร้อนนะ เพราะว่าจะได้ต้องกลับมาพักผ่อนด้วย ในวันนี้ต้องบอกก่อนว่าคนทำงานประจำเนี่ยค่อนข้างอาจจะ เหมือนกับมีปัญหาเรื่องสายตาอาจจะเกิดภาวะเอ่อเกี่ยวกับเรื่องของเอ่อเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเหมือนจ้องเขาเขาเรียกนะจ้องจ้องคอมนานตาแห้งอะไรพวกนี้ค่ะหรือว่าอาจจะเป็นภาวะที่เกี่ยวข้องกับในเรื่องของเอ่อสุขภาพเกี่ยวกับสายตาเฉพาะบุคคลนะภาวะเรื่องของต้อน้ำตาลขึ้นหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยให้ดูแลตัวเองให้ดีๆค่ะแล้วก็ในวันนี้เอ่อคนทำงานประจำอ่ะเหมือนกับถ้าถ้าเกิดพูดตามความเป็นจริงนะวันนี้คุณมีเกณฑ์อะไรที่แบบมีเรื่องดีๆมีข่าวดีๆเกี่ยวกับในเรื่องของแบบการจัดตารางเวลาใหม่หรือการจัดสรรหน้าที่อะไรใหม่ๆสักอย่างนึงซึ่งทำให้คุณมีความรู้สึกว่า ในสัปในสัปดาห์หน้าในเดือนหน้าหรือในหรือในรอบตารางรอบนี้คุณจะรู้สึกว่าเออสบายขึ้นนะมีเวลาเป็นของตัวเองมากขึ้นต้องบอกแบบนี้นะก็จะมีเวลากลับมาดูแลตัวเองมากขึ้นเพราะนั้นแบบถ้าเกิดว่าตารางเวลามันไม่ได้แบบว่าแน่นมากเลยว่าสามารถที่จะทำอย่างอื่นได้หรืออะไรเงี้ยก็ถือว่าเป็นการไปพักผ่อนเช่นเดียวกันได้นะคะสำหรับพ่อค้าแม่ขายวันนี้พูดตั้งแต่ต้นแล้วเนอะว่าวาจาเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะคะโดยเฉพาะใครที่ทำเกี่ยวกับในเรื่องของ Delivery หรือการใช้ระบบการขนส่งนะคะหรือว่าลักษณะของการที่มีการปักหมุดอะไรพวกนี้เรื่องของการเคลื่อนที่หรืออะไรก็แล้วแต่ในวันนี้อันนี้สำคัญมากๆในวันนี้นะต้องเช็คพื้นที่ให้ดีๆแล้วก็เหมือนกับ รักษาเรื่องระยะเวลาด้วยนะคะไม่น่าทำดีๆในวันนี้อาจจะมีเกณฑ์ในลักษณะที่บอกว่าได้ทิปนะคะหรือว่าได้เงินพิเศษหรือว่าได้รับคำชมนะลักษณะแบบนี้มากกว่าแต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนที่ใช้รถใช้ถนนนะคะเป็นคนขับรถให้ระวังเรื่องสายตาให้ดีนะลักษณะแบบนั้นสำหรับคนที่วันนี้พักผ่อนอยู่บ้านนะคะหรือว่าวันนี้แบบ ดูชิลๆนิดนึงหรือว่าไม่ได้มีอะไรที่เร่งด่วนถ้าว่างอ่ะหรือถ้ามีอาการปวดหลังมีอาการปวดบ่าปวดคอแนะนำว่าเอออาจจะต้องไปหาหมอนวดหรือว่าจะต้องไปผ่อนคลายตัวเองนิดนึงเนอะเพราะว่าเหมือนในสัปดาห์หน้ามีอะไรที่เราต้องจัดการอีกมากมายค่ะเดี๋ยวเราดูพลังไพ่พระแม่ลักษมีกัน อืมท่านบอกว่าเหมือนให้เตรียมความพร้อมอะค่ะแล้วก็จะมีบางคนที่เหมือนช่วงนี้นอนดึกนอนไม่ค่อยเพียงพออะไรพวกนี้นะเหมือนกับเป็นวันที่แบบคุณได้พักได้รีแลกซ์ตัวเองแล้วก็เก็บพลังงานชาร์จพลังงานให้กับตนเองเพราะว่าดูแล้วเนี่ยในสัปดาห์หน้าเหมือนมีเรื่องให้เราต้องคิดต้องจัดการหรือมีเรื่องให้เราต้องเอ่อบริหารแล้วก็แบบคือเหมือนมีงานหนักรออยู่อะลักษณะแบบนี้เนาะมีเรื่องมีหลายๆเรื่องเพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องบอกว่าดูแลตัวเองให้ดีพลังงานของกองที่หนึ่งวันนี้ไม่ได้มีอะไรที่น่าเป็นห่วงมากนะคะหรือว่าไม่ได้มีอะไรที่แบบว่าจะรุนแรงส่วนใหญ่จะเน้นในเรื่องของคำพูดเรื่องของอารมณ์แล้วก็เน้นในเรื่องของการเตรียมความพร้อมสำหรับในสัปดาห์หน้าหรือในวันในวันจันทร์ที่หนึ่งสิงหาคมนี้มากกว่านะคะแล้วก็ ถ้าดูจากพลังงานนะก็ต้องบอกว่า ดูแล้วเนี่ยดูดูดูโดยภาพรวมแล้วเนี่ยถือเป็นวันค่อนข้างที่จะบอกว่าชิลๆมากกว่าเพราะนั้นไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงค่ะวันนี้ถ้าใครได้โอกาสพักให้พักให้เต็มที่นะเพราะว่าเปิดมาหนึ่งสิงหาคมหรือว่าเปิดมาในวันจันทร์วันทำงานหรือว่าในสัปดาห์หน้าหรือว่าในเดือนสิงหาคมนี้ดูท่าทางแล้วว่าเราจะมีภารกิจยิ่งใหญ่หรือว่ามีงานเยอะหรือว่ามีภารกิจต้องสะสางหรือมีเรื่องที่ต้องฝ่าฟันนะเพราะนั้นถือว่าวันนี้ก็ปิดท้ายเดือนกรกฎาคมด้วยแบบอาหมูกระทะสักสักกลุ่มนึงสักวงนึงนะคะหรือว่าอาจจะปิดท้ายด้วยแบบของที่เราชอบซีรีส์ที่เราอยากดูหรือว่าพักผ่อนอยู่กับบ้านนอนให้เต็มที่สักเต็มอิ่มนะสักครั้งหนึ่งหรือว่าเย็นนี้คืนนี้ทำงานเสร็จเลิกงานแล้วเราก็ฉลองกับตัวเองขอบคุณที่ผ่านเดือนกรกฎาคมได้อย่างสวยงามดีกว่าค่ะแล้วว่าพรุ่งนี้ตื่นมาเริ่มต้นใหม่เนาะค่ะก็ฝากไว้สำหรับคนที่เลือกไพ่ในกองที่หนึ่งนะคะแล้วพบกันใหม่กับเรื่องเด่นวันนี้พยากรณ์ดวงรายวันของอิ่มอุ่นพยากรณ์สามเก้าสองหกถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามฝากกดกระดิ่งแล้วฝากกดแชร์เป็นวิทยาทานแล้วพบกันคราวหน้าสวัสดีค่ะ สำหรับคนที่เลือกไพ่ในกองที่สองนะคะ คุณได้ไพ่ราชินีพระจันทร์ค่ะ The Emperor ค่ะหนึ่งเหรียญค่ะห้าดาบแล้วก็สิบเหรียญนะคะ ต้องบอกว่าวันนี้หลายคนกำลังวางแผนวางแผนเกี่ยวกับในเดือนหน้านะคะ หรือว่าในสิ่งที่กำลังจะเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะการงานของคุณในสิ่งที่คุณกำลังคิดมันเหมือนกับว่าในช่วงนี้ค่ะ คนที่เลือกไพ่ในกองที่สองมีความคิดว่าเกี่ยวกับในเรื่องของงานเรื่องของการวางแผนวางแผนนะอยากจะให้ตารางมันเต็มหรือคิวมันคิวมันเอ่อเขาเรียกว่านะการทำงานช่วงเวลาทำงานมันคุ้มค่ามากที่สุด มันเหมือนเรามีความรู้สึกว่าโอเค เราเริ่มปรับตัวเราเริ่มทำอะไรเข้าที่เข้าทางมากขึ้น และเรามีความรู้สึกว่าในเดือนหน้าเราจะทำยังไงให้แต่ละวันแต่ละช่วงเวลาของเราอะทำเงินทำงานได้เต็มที่เป็นลักษณะแบบนี้เลยนะไพ่เขาเตือนขึ้นมาสำหรับคนที่กำลังวางแผนวางแผนหรือสำหรับคนที่กำลังคิดอะไรก็แต่อย่าบีบตัวเองมากเกินไปนะเพราะว่าเขาต้องบอกว่าต้องเอาที่คุณพร้อมต้องเอาที่คุณสบายกายเอาที่คุณสบายใจเอาที่คุณมีมีเรี่ยวแรงมีพละกำลังแล้วก็เหมือนกับว่ามีความรู้สึกว่าเขาเรียกว่าอะไรนะอยากทำด้วยนะคือถ้าช่วงไหนอยากพักก็คือพักถ้าช่วงไหนอยากทำก็คือทำนะคะเพราะว่าดูจากพลังงานแล้วว่าตัวรายได้ตัวเงินอ่ะมันมีมันมีเหมือนกับมันมี cover ให้แต่คือคุณกังวลเท่านั้นเองนะและอันนี้คือแบบเป็นแผนการสำหรับคนที่เลือกไพ่ในกองที่สองที่เหมือนกับว่ากำลังคิดว่าเฮ้ยเดือนหน้าเราจะทำอะไรดีเราจะทำยังไงดีเราจะเหมือนกับคล้ายๆว่ามีมีแผนการอยู่ในใจเพื่อเป้าหมายในเรื่องของตัวเงินแต่ไพ่เขาขึ้นมาเตือนบอกว่าเฮ้ยแผนการนะคิดได้ดีนะแล้วก็วางได้ดีนะแต่คุณต้องมองในลักษณะที่ว่าในความเป็นจริงที่คุณทำไหวอย่าฝืนตัวเองเพราะว่าถ้าฝืนตัวเองเมื่อไหร่ปุ๊บเนี่ยจากที่คิดว่ามันจะทำได้มันจะกลายเป็นเบียดตัวเองมันจะทำให้เรารู้สึกว่าเราเหนื่อยและทำให้เรารู้สึกว่าเราท้อแล้วมันจะทำออกมาได้ไม่ดีนะคะแล้วที่สำคัญก็คือว่าให้มั่นใจอ่ะถ้าเอาจริงๆหมอมองว่าตารางตัวเงินอ่ะมัน cover หรือมันมันโอเคอยู่มันยังไม่ได้มีปัญหามันยังสามารถหมุนเวียนได้เพียงแต่ว่านะตอนนี้ความความรู้สึกของเราอ่ะเป็นเรื่องของความรู้สึกท่านบอกว่าไม่เป็นไรค่อยๆคิดค่อยๆทำค่อยๆปรับแต่ขอให้เหมือนกับคุณมีทำทำแล้วคุณมีความสุขมีความสบายกายมีความสบายใจมูลค่าตัวเงินหรือหรือหรือพลังงานแห่งเงินมันจะดึงดูดเข้ามาหาตัวคุณเองแต่ขออย่างเดียวคืออย่าเครียดนะคะพลังงานถัดมาค่ะสำหรับในวันนี้ต้องบอกว่าให้เรามาระวังเกี่ยวกับเรื่องของระบบความดันเหมือนจะมีใครที่ มีอาการเวียนหัวมีอาการเหมือนความดันต่ำหรือว่ามีอาการหน้าเป็นอาการเหมือนกับหน้ามืดวูบอะไรอย่างเงี้ยอาจจะเกิดจากในช่วงนี้เรียนหนังสือหนักอ่านหนังสือดึกดูซีรีส์ดึกอ่านี้บอกเลยนะหรือว่าอาจจะเกิดจาก ในช่วงนี้ทำงานค่อนข้างเยอะหรือมีความคิดความเครียดอะไรเกี่ยวกับเรื่องตัวเลขค่อนข้างมากระมัดระวังนิดนึงดูแลตัวเองนิดนึงในวันนี้นะคะเราก็ทำอะไรในวันนี้อย่าให้มันรัดตัวเองมากนะคือต้องบอกว่าพลังงานอ่ะมันขึ้นมาเหมือนกับมันมีทั้งคนที่พักแล้วมันมีทั้งคนที่ทำมันเหมือนกับวันนี้มันทั้งมีความรีบเร่งในเรื่องของการที่แบบแข่งกับเวลาแต่ในขณะเดียวกันมันก็มีคนมันก็แบบเขาบอกว่าไงดีบอกว่าจริงๆแบบมันไม่ต้องรีบขนาดนั้นก็ได้นะเพียงแต่เรารู้สึกกังวลหรือเราเครียดเราก็เลยต้องเร่งเท่านั้นเองอันนี้ต้องบอกไว้ก่อนว่าถ้าเกิดมันเร่งมากๆแล้วมันมีอาการเหมือนสุขภาพไม่เอื้อต้องดูแลตัวเองก่อนนะเพราะว่าคือพูดว่าไงถ้าสุขภาพดีอ่ะมีชัยไปกว่าครึ่งนะคะพลังงานถัดมาบอกว่าวันนี้คนที่เลือกไพ่ในกองที่สองอาจจะมีความคิดในเรื่องของการไปทำบุญมีความคิดในเรื่องของการไป ออกไปข้างนอกไปกราบครูบาอาจารย์หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีหลายคนจะไปไหว้พระพิฆเนศมีหลายคนจะไปเเหมือนกับไหว้ครุฑหรือบางคนอาจจะไปสายพญานาคหรือบางคนอาจจะไปหาท่านท้าวเวสสุวรรณก็ได้หรือพลังงานขึ้นมาลักษณะเหมือนก็มีคนจะไปทำบุญอะไรเกี่ยวกับน้องหมาน้องแมวหรือสัตว์อะไรเงี้ยก็โอเคนะดีงามไปเลยมีโอกาสที่จะได้โชคได้ชัยอะไรดีๆกลับคืนมาค่ะแล้วก็ในวันนี้ต้องบอกก่อนว่า คนที่ทำงานประจำนะวันนี้คุณอาจจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะได้รับคำสั่งอะไรบางอย่างที่รู้สึกอึดอัดใจรู้สึกแบบไม่สบายใจแต่เหมือนก็ต้องทำเพื่อเพื่อเงินแล้วก็เพื่อยอดไพ่บอกว่าเอาตามความเป็นจริงอ่ะอย่าเพิ่งไปเครียดเพราะว่าในตรงนี้มันสามารถที่จะแก้ไขแต่เขาบอกว่าคุณมีภาวะความจำเป็นที่ต้องรับงานมีภาวะความจำเป็นที่เหมือนกับว่าต้องยอมรับเหมือนกับต้องตอบตกลงอ่ะท่านบอกทำไปก่อนแต่แต่ไม่ต้องเครียดเดี๋ยวทุกอย่างจะแก้ไขได้สำหรับคนที่วันนี้เป็นวันหยุดเนี่ยคนทำงานประจำที่วันนี้เป็นวันหยุดนะต้องบอกว่าอย่างนี้เลยนะคือเขาบอกให้คุณพักให้เต็มที่เพราะว่าดูจากพลังงานแล้วในสัปดาห์หน้าค่อนข้างหินพอสมควรค่ะแล้วมีเรื่องให้ต้องแก้ต้องจัดการรวมถึงมีเรื่องที่ต้องคุยกับผู้หลักผู้ใหญ่พอสมควรควรจะไปพักผ่อนชาร์จแบตให้กับตนเองนะอยากจะไปร้านกาแฟอยากจะไปซื้อของอยากจะไปทำผมอยากจะไปทำอะไรทำให้สบายใจแล้วเดี๋ยวมันจะได้มีแรงมีกำลังในการที่จะต้องจัดการกับความวุ่นวายหรือปัญหาต่างๆในสัปดาห์หน้าค่ะสำหรับพ่อค้าแม่ขายในวันนี้ต้องบอกว่าค่อนข้างดีนะคะวันนี้ก่อนเปิดร้านน่ะแนะนำให้สวดมนต์นะคะสวดคาถาเงินล้านก็ได้หรือว่าใครสวดจักรพรรดิก็ก็ได้สวดไปเลยนะแล้วก็วันนี้ถ้ามีน้องหมาน้องแมวจรผ่านเข้ามาในหน้าร้านหรือว่า มีคนที่เหมือนกับยากไร้หรือคนที่เขาต้องการขอความช่วยเหลือผ่านเข้ามาหน้าร้านคุณแนะนำให้ทำทานนะคะหรือแนะนำให้ให้ความช่วยเหลือน้ำสักแก้วก็ได้ค่ะหรือว่า ไก่สักน่องนึงหรืออะไรเงี้ยคือพิจารณาตามความเหมาะสมที่คุณมีค่ะจะช่วยทำให้ผลักดันในเรื่องของยอดทีนี้ต้องบอกก่อนว่าวันนี้อาจจะเจอลูกค้าไม่น่ารักบ้างบางช่วงนะจุกจิกจู้จี้หรือบางทีทำอะไรที่เรารู้สึกขัดหูขัดตาหรือรู้สึกไม่ดีรักษาใจนิดนึงค่ะเพราะว่าไม่แน่เขาอาจจะเอายอดใหญ่มาให้เราก็ได้นะคะเอาละฝากไว้สำหรับวันนี้คนที่เลือกไพ่ในกองที่สองนะเดี๋ยวเราดูพลังไพ่พระแม่ลักษมีกันค่ะ โอ้โหเฮ้ย ทำนายว่าคุณกำลังมีโชคคุณกำลังโชคดีแล้วก็เหมือนกับ <laughs> ขอใช้คำพูดว่า บางคนอาจจะไม่ได้มีโชคมาหลายหลายหลายรอบแล้วอาจจะมีเกณฑ์มีโชคนะแนะนำนะแนะนำคือให้ไหว้พระสวดมนต์ดีๆหรือถ้าเกิดว่าใครมีเกณฑ์เดินทางไปแถวแถวริมน้ำหรืออะไรที่เกี่ยวกับมีน้ำนะคะ แนะนำว่าคุณอาจจะมีโชคจากสถานที่ที่อยู่ริมน้ำอ่าต้องบอกแบบนี้เลยนะเขาบอกว่าเหมือนกับโชคตรงนี้ที่เข้ามาเหมือนกับจะช่วยอวยพรให้คุณมีความรู้สึกแบบสบายกายและสบายใจมากขึ้นอันนี้คือไพ่ขึ้นเลยนะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับวาระกรรมและขึ้นอยู่กับดอกเบี้ยบุญของแต่ละคนนะแต่ว่าถ้าเกิดว่าคำทำนายนี้เหมือนกับว่าคุณได้บังเอิญไปตรงนั้นจริงๆหรืออะไรตรงนั้นจริงก็ต้องบอกว่ามีโอกาสที่จะเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะได้รับโชคหรือว่ามีโอกาสที่ได้รับเงินนะคะหรือว่ามีโอกาสที่คำอธิษฐานของคุณในการขอความช่วยเหลือเกี่ยวกับในเรื่องการงานหรือว่าเกี่ยวข้องกับในเรื่องของเอ่อการขจัดอุปสรรคอะไรบางสิ่งบางอย่างมีโอกาสที่จะได้รับค่ะแล้วใครที่บูชาสายพญาครุฑใครที่นับถือสายกินรีนะคะหรือว่าพลังงานขึ้นมาเหมือนกับ เหมือนกับเทวดาที่ที่มีปีกอะไม่หมอไม่ทราบว่าท่านเป็นใครนะแต่ว่าอาจจะเป็น angel ของคาทอลิกก็ได้หรือว่าอาจจะเป็นแบบเอ่อเขาเรียกอะไรนะเป็นเทวดาของฝ่ายอินเดียฮินดูก็คือพระแม่อะไรที่เกี่ยวกับเป็นพญานาคผู้หญิงที่มีปีกอะไรลักษณะแบบนี้อ่ะถ้าเกิดว่าใครบูชาสักการะคุณมีโอกาสที่จะขอพรขอโชคหรือขอการเงินหรือขอเอ่อชัยชนะเหนืออุปสรรคบางสิ่งบางอย่างที่คุณกำลังติดขัดอยู่ได้นะคะก็ลองลองดูค่ะแต่ว่าถ้าเกิดสมมติว่าใครวันวันนี้ใครไปเหมือนคนที่เลือกไพ่กองที่สองอ่ะถ้าเกิดคุณได้ไปวัดที่ริมน้ำมานะแล้วคุณได้ได้ความเป็นมงคลอะไรบางอย่างกลับมาหมอจะบอกว่ามันกำลังจะมีโอกาสดีๆที่จะทำให้คุณมีความรู้สึกสดชื่นหรือแจ่มใสหรือว่าพลิกฟื้นชีวิตหรือว่าทำให้ เกิดความรู้สึกว่าปัญหาหรืออุปสรรคที่ อยู่มานานติดขัดมานานจะได้รับการแก้ไขในเร็วๆวันนี้อย่างแน่นอนค่ะแล้วพบกันใหม่กับเรื่องเด่นวันนี้พยากรณ์ดวงรายวันของอิ่มอุ่นพยากรณ์สามเก้าสองหกนะคะถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามฝากกดกระดิ่งแล้วฝากกดแชร์เป็นวิทยาทานค่ะแล้วพบกันพรุ่งนี้เวลาเดิมนะคะสวัสดีค่ะ สำหรับคนที่เลือกไพ่ในกองที่สามนะคะคุณได้ไพ่เจ็ดดาบค่ะเก้าดาบค่ะสิบไม้เท้าค่ะเด็กถือเหรียญค่ะแล้วก็ไพ่ Judgment นะคะต้องบอกว่าเออวันนี้อาจจะมีใครฝันไม่ดีหรือว่านอนไม่ค่อยหลับถ้าเกิดว่าใครรู้สึกฝันไม่ดีตื่นเช้ามาให้สวดพระคาถายันทุนนิมิตังไว้นะคะเปิด Google ได้เลยค่ะแล้วก็สวดตามนั้นนะแล้วก็อาจจะแบบไปทำบุญทำทานกับสัตว์ลักษณะแบบนี้นะหรือว่าตามความฝันที่คุณฝันคุณถ้าคุณฝันเห็นบรรพบุรุษที่ล่วงลับก็ให้ทำบุญใส่บาตรหรือทำสังฆทานอุทิศให้ถ้าฝันอะไรก็แล้วแต่ก็ไปตามนั้นแต่ถ้าแบบเป็นฝันที่เราจำไม่ได้แล้วเรารู้สึกเหมือนเราเหนื่อยตื่นมาแล้วรู้สึกแบบไม่สบายกายไม่สบายใจแนะนำให้ไปทำบุญกับสัตว์โดยเฉพาะแบบว่าถ้าเจอแมวจรหมาจรนะช่วยเลี้ยงไปเลยนะคะก็จะช่วยทำให้เอ่อเหมือนกับ เขาเรียกว่าอะไรนะเป็นเป็นการตัดดวงอย่างหนึ่งที่ฝันร้ายจะกลายเป็นดีลักษณะแบบนี้นะพลังงานถัดมาในวันนี้ค่ะอาจจะมีใครบางคนมีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับข้อกระดูกกล้ามเนื้อเส้นเอ็นหัวเข่านะคะหรือว่าเป็นลักษณะเหมือนกับเจ็บเนื้อเจ็บตัวเจ็บหลังเป็นลักษณะเหมือนกับอาการมันจะแป๊บๆหรือมีบ้างอะไรเงี้ยก็ต้องบอกว่าถึงจังหวะที่คุณต้องเปลี่ยนปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการใช้ชีวิตแล้วนะเพราะถ้าไม่อย่างนั้นอ่ะมันจะเรื้อรังหรือมันจะเป็นปัญหาในระยะยาวสำหรับคุณอันนี้พลังงานเขาขึ้นเลยนะสำหรับในวันนี้ใครที่มีเกณฑ์ไปทำบุญไปทำบุญใหญ่จะไปหล่อพระจะไปเหมือนแบบไถ่โคกระบือหรือไปทำอะไรก็ได้ที่เป็นบุญใหญ่ใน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 สิ่งที่คุณตั้งใจทำแนะนำให้กลับมาแล้วช่วยแผ่เมตตากรวดน้ำนะคะอุทิศบุญให้กับเจ้าที่เจ้าทางนะเจ้ากรรมนายเวรนิดนึงแล้วก็ตลอดจนเทวาอารักษ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วรวมถึงขอแนะนำว่าสัมภเวสีผีไม่มีญาติผีผ่านไปผ่านมาบริเวณหน้าบ้านบริเวณบริเวณหน้าร้านค้าบริเวณหน้าพื้นที่ที่คุณอยู่อาศัยหรือที่คุณทำงานหรือบริเวณถ้าคุณเป็นรถเข็นหรือว่าคุณเป็น ริมถนนช่วยส่งบุญให้กับเขาด้วยค่ะนะคะแล้วจะทำให้เหมือนกับช่วยทำให้ยอดมันมีการขยับหรือมีข่าวดีหรือมีโชคดีเกี่ยวกับในเรื่องการเงินในงานที่คุณทำอันนี้อันนี้อันนี้เป็นพลังงานที่เขาฝากบอกขึ้นมานะหมอไม่ทราบว่าใครแต่ว่าถ้าเกิดว่าใครตั้งใจอุทิศบุญอะไรเจาะจงให้กับใครขอให้ส่งแรงบุญนั้นด้วยความมุ่งมั่นความตั้งใจนะคะแล้วก็ส่งให้ด้วยพลังแห่งความเมตตา ก็จะทำให้ผลบุญผลกุศลบางสิ่งบางอย่าง ช่วยปัดเป่าหรือช่วยแก้ไข หรือช่วยผ่อนเอ่อเขาเรียกผ่อนผ่อนดวงเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพโรคภัยไข้เจ็บรวมถึงอุปสรรคปัญหาบางอย่าง หรือว่าถ้าเกิดมองจากตรงนี้มันเหมือนกับทำให้คุณรู้สึกแบบเอ่อมีความมั่นคงในจิตใจมากขึ้นอ่าแบบนี้ดีกว่า พลังงานถัดมาในวันนี้สำหรับคนเลือกไพ่ในกองที่สาม คือวันนี้ต้องบอกว่าอาจจะมีเรื่องแบบไม่ดีขอเรียกว่าเรื่องซวยๆได้ไหมอ่าลักษณะแบบนี้นะแบบไม่ได้ตั้งใจเป็นเรื่องที่แบบเอาเฮ้ยเกิดขึ้นมาได้ยังไงอาจจะเป็นลักษณะคำพูดคนพูดถึงคุณในทางลับหลังพูดถึงคุณในทางไม่ดีหรือมีความเข้าใจผิดอะไรบางสิ่งบางอย่างเช่นคุณไปทำอะไรให้เขาที่แบบทำให้เขาเข้าใจผิดหรือว่าการกระทำหรือว่ามีมันจะเป็นทั้งคุณทำโดยที่ไม่ได้เจตนาแล้วก็มันจะมีทั้งคนที่แบบว่าคุณไปพูดถึงคุณลับหลังในทางไม่ดีไพ่ขึ้นแบบนี้ค่ะวันนี้ต้องบอกว่าเอออย่าเพิ่งคิดมากเขาบอกเลยว่าตัวคุณอ่ะพอรู้ข่าวปุ๊บแล้วคุณคิดมากแล้วคุณเกิดความรู้สึกแบบระแวงน้อยใจหรือบางเกิดความรู้สึกว่าเฮ้ยเราจะทำยังไงดีให้แก้ไขข่าวหรือตรงหรือแก้ไขสถานการณ์ในตรงนี้ไพ่บอกว่าไม่ต้องทำอะไรทั้งสิ้นอยู่เฉยๆนะคะแล้วก็ทำหน้าที่ของตนเองให้ดีประเด็นสำคัญคือต้องไม่ระแวงประเด็นสำคัญคือต้องไม่เหมือนกับว่าไม่คิดมากนะแล้วเขาบอกว่าเดี๋ยวความจริงบางอย่างจะปรากฏจะมีปากพูดแทนคุณเองจะมีกระบอกเสียงพูดแทนคุณเองแล้วถึงตอนนั้นน่ะความจริงทุกอย่างปรากฏแล้วว่าคุณไม่คุณแบบคุณไม่ต้องทำอะไรเดี๋ยวมีคนช่วยอ่าลักษณะแบบนี้นะอันนี้ฝากไว้สำหรับคนที่เลือกไพ่ในกองที่สามถ้าอยู่ในสถานการณ์ตรงนี้ขอให้ระมัดระวังพลังงานถัดมาจะบอกว่าวันนี้คุณอาจจะเอ่อมีความน้อยใจหรือคุณอาจจะมีเรื่องอะไรคิดมากเกี่ยวกับคนในครอบครัวหรือว่าเกี่ยวข้องกับทีมงานที่คุณทำงานด้วยลักษณะเหมือนกับมีความสงสัยมีความระแวงมีความมีการตั้งคำถามว่าเฮ้ยเขาจริงใจหรือเปล่าหรือว่าอะไรลักษณะแบบนี้ไพ่บอกว่าให้เวลาเป็นตัวพิสูจน์อย่าเพิ่งไปคิดกังวลก่อนล่วงหน้าแล้วบางสิ่งบางอย่างให้ดูในตามหลักความเป็นจริงดูในสิ่งที่กระทำดูโดยที่เราไม่คิดและไม่คาดไม่คาดไม่คาดเดาอ่ะไม่คาดหวังว่ามันจะต้องเป็นอย่างนี้คือดูโดยไม่เพ่งโทษอ่ะแต่ดูโดยความยุติธรรมดูโดยตามหลักเหตุและหลักผลของสิ่งที่ที่ที่เกิดขึ้นคุณจะเห็นธรรมชาติของชีวิตมนุษย์เห็นความเป็นตัวตนของมนุษย์แล้วเมื่อถึงตรงนั้นปุ๊บอะคุณไม่ต้องเครียดและคุณก็ไม่ต้องซีเรียสแต่คุณให้คุณมีความเข้าใจและไม่ต้องน้อยอกน้อยใจบางสิ่งบางอย่างมองข้ามได้บางสิ่งบางอย่างเอ่อเข้าใจอย่างนึงว่าคนไม่สมบูรณ์คนเมื่อเข้าใจว่าคนไม่สมบูรณ์แล้วอะเราจะมีความเข้าใจชีวิตตัวเราแล้วเราจะหาที่อยู่ของใจให้ของเราให้ได้ดีแล้วเราจะอยู่แล้วอย่างมีความสุขแล้วก็ทำหน้าที่ของเราได้ดีและประสบความสำเร็จอันนี้ฝากไว้สำหรับคนที่เลือกไพ่ในกองที่สามนะคะสำหรับคนทำงานประจำในวันนี้เหนื่อยหน่อยแล้วจะต้องทำงานแทนใครแล้วก็เหมือนกับวันนี้ถ้าใครที่ทำงานที่ต้องใช้เท้าใช้ขาค่อนข้างเยอะต้องบอกว่าวันนี้อาจจะเมื่อยนิดนึงนะหรืออาจจะเจ็บนิดระวังเรื่องของการชนนู่นชนนี่ชนนั่นหรือระมัดระวังเกี่ยวกับการยกของผิดจังหวะนิดนึงนะคะเราก็บวกกับเมื่อคืนอาจจะนอนไม่ค่อยหลับวันนี้ก็เลยอาจจะเหมือนกับแรงไม่ค่อยมีหรือสติสตางค์ไม่ค่อยอยู่กับตัวก็ดูแลตัวเองดีๆละกันนะคะสำหรับคนที่เอ่อเป็นพ่อค้าแม่ขายเป็นฟรีแลนซ์ในวันนี้ต้องบอกว่า วันนี้ใจอาจจะแกว่งนิดนึง คือเหมือนทำงานไม่มีความสุขอะหรือบางทีวันนี้มีความรู้สึกแบบมันมีอะไรหลายเรื่องในจิตใจอะสงบลงเนาะ สงบลงแล้วทำงานปัจจุบันทำสิ่งที่อยู่กับปัจจุบันของเราให้ดี แล้วก็ที่สำคัญในวันนี้ไม่ต้องคิดมาก ไม่ต้องกังวล คุณยังติดขัดยังค้างเงินอะไรอยู่ หรือว่ายังมีความรู้สึกยอดยังไม่ถึงอะไรเงี้ย ไม่ต้องกังวลค่ะ แผ่เมตตาไป แล้วก็สิ่งที่คุณบอกเล่ากับ เก้าสิบ กับครูบาอาจารย์ เดี๋ยวท่านช่วย เดี๋ยวจะมีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นค่ะ ไม่ต้องกังวล ทำหน้าที่ของเราในวันนี้ให้ดีที่สุดค่ะ เดี๋ยวดูพลังไพ่พระแม่ลักษมีกันนะ แล้วมีบางคนแอบน้อยใจอะไรบางอย่างนะ มีบางคนมีความรู้สึกแบบเหมือนช่วงนี้ล้าๆช่วงนี้ท้อๆเนาะ สำหรับคนที่เลือกไพ่ในกองที่สาม ท่านบอกว่ากินให้อิ่มแล้วนอนให้หลับ กลับไปนอนให้เต็มที่ กลับไปกินให้อิ่ม แล้วก็บางสิ่งบางอย่างอ่ะ ฝากไว้กับท่าน วางไว้กับท่าน ยังไงซะ ท่านไม่ทิ้งให้คุณแย่หรอก แล้วก็มันไม่มีปัญหาหรอก โดยเฉพาะใครที่กำลังมีปัญหาเรื่องที่เรื่องทาง เรื่องที่เช่า เรื่องค่าเช่า หรือลักษณะของคนของอะไรที่เหมือนกับจะเกิดความไม่แน่นอนกับพื้นที่ในการทำกินของคุณอะไรเงี้ย ท่านตอบว่าตอนนี้ยังไม่มีผลอะไร ยังใจเย็นๆอยู่ เพียงแต่เราก็ต้องเรียนรู้สำหรับการเปลี่ยนแปลง หรือเรียนรู้สำหรับสิ่งที่กำลังจะเข้ามาและตั้งรับมันอย่างมีสติ แต่ว่าตอนนี้ยังไม่ต้องคิดอะไรนะ เพราะว่ามันอาจจะยังไม่ได้เกิดขึ้นในเวลานี้ค่ะ โอเค โห รักษาใจก่อนนะ รักษาใจ นึกถึงพ่อ นึกถึงแม่ คำว่านึกถึงพ่อ นึกถึงแม่ หมายความว่า นึกถึงพ่อแม่ของเรา พ่อแม่ผู้ให้กำเนิด ผู้มีพระคุณของเรา นึกถึงครูบาอาจารย์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราเรียกท่านว่าพ่อ เรียกท่านว่าแม่ จริงๆแล้วนาทีนี้คงไม่มีใครปลอบใจตัวเราได้ดีที่สุดเท่ากับตัวเราเอง แต่ถ้าเกิดเรามีขวัญและกำลังใจที่ที่มั่นคงอ่ะ มันก็จะทำให้เราสามารถก้าวข้าม แล้วมีกำลังใจในการที่จะผ่านไปได้ ใครคิดถึงคุณพ่อคุณแม่ ใครคิดถึงแบบ ผู้เฒ่าผู้แก่ที่อยู่ที่บ้านโทรศัพท์ไปคุยกับเขาขอกำลังใจจากเขาคุยกับเขา คุยไปร้องไห้ไปคุยไปแล้วหายคิดถึงคุยไปแล้วแอบเช็ดน้ำตาไปไม่ใช่ความผิดนะแต่มันคือกำลังใจเพราะเนี่ยคือสิ่งที่มันคือขวัญและกำลังใจของเราไงอ่านะ โอ้โห ไม่เป็นไรท่านบอกว่าชีวิตมันเหมือนสายน้ำนะแต่ยังไงก็แล้วแต่ในสายน้ำชีวิตเนี้ยก็คือตัวคุณอ่ะมันไม่มีวันแห้งเหือดมันไม่มีวันตายหรอกแล้วก็ที่สำคัญก็คือว่าทุกอย่างอ่ะที่กำลังจะดำเนินหรือล่องไปอ่ะมันมีการรองรับขอให้ตั้งจิตตั้งใจดีๆนะแล้วก็ไพ่พระพรหมขึ้นในตรงนี้ก็ต้องบอกว่าไม่ต้องกังวลจริงๆหมอกำลังจะพูดว่าถ้ามองอีกมุมนึงอ่ะคือเส้นทางชีวิตที่กำลังก้าวย่างต่อไปอยู่ในการดูแลของพลังบุญและอยู่ในการดูแลของครูบาอาจารย์แล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์เพียงแต่วันนี้มันอาจจะเหมือนกับแกว่งนิดนึงในเรื่องของใจมันอาจจะโหวงนิดนึงในเรื่องของใจมันอาจจะมีความรู้สึกแบบ อะไรอย่างเงี้ยไม่เป็นไรถ้าวันนี้รู้สึกแบบนี้ก็ไม่เป็นไรปล่อยตามใจปล่อยตามอารมณ์แต่ต้องรักษาใจอย่าปล่อยให้มันฟุ้งอย่าปล่อยให้มันไหลไปตามน้ำจนกระทั่งมันกู่ไม่กลับหรือปล่อยให้มันไหลตามน้ำจนกระทั่งมันเบียดเบียนหัวใจเราอย่างน้อยให้มั่นใจว่าในหัวใจเราอ่ะมีพลังของพ่อแม่ครูบาอาจารย์อยู่มีพลังของสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่แล้วครูบาอาจารย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์อ่ะท่านปกป้องและท่านคุ้มครองท่านบอกว่าวันนี้ใครจะเกเรไม่แบบนอนอยู่บ้านเฉยๆนอนดูหนังกินข้าวแล้วนอนไม่ทำงานก็ได้นะไม่ได้ว่าวันนี้ใครจะแบบรู้สึกแบบโอ้ฉันอยากออกไปรีแลกซ์อะอยากออกไปดู เราอย่าออกไปดูหนัง อย่าออกไปดูนู่นนี่นั่นโน่น อย่าไปทำนู่นไปทำนี่ไปสิ ไปพักผ่อน ไปทำให้หัวใจมันชุ่มชื่นกลับมา แล้วเดี๋ยวทุกอย่างอ่ะมันจะดีขึ้นเองค่ะ อันนี้ฝากไว้สำหรับคนที่เลือกไพ่ในกองที่สามนะ ส่งกำลังใจให้ในวันนี้ค่ะ แล้วพบกันใหม่กับเรื่องเด่นวันนี้ Pick A Card ดวงรายวันของอิ่มอุ่นพยากรณ์ สามเก้าสองหก ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดติดตาม ฝากกดกระดิ่ง แล้วฝากกดแชร์เป็นวิทยาทานค่ะ แล้วพบกันพรุ่งนี้เวลาเดิมนะคะ สวัสดีค่ะ